สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ เรามาอยู่กันบริเวณที่จุดตัด ถนนอโศกดินแดงนะครับ เราอยู่ที่ที่หยุดรถอโศกนะครับ ที่หยุดรถอโศกฝั่งขาออก ซึ่งที่รถอโศกนะครับจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะได้แก่ขาออกและขาเข้านะครับ ขาออกนี่คือออกจากกรุงเทพนะครับ ส่วนขาเข้าก็คือเข้ากรุงเทพ ขาเข้าจะอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนด้านนู้นนะครับ นี่ขาออกนะครับ ไปสายตะวันออกนะครับ โดยที่รถอโศกนั้นก็มีการเชื่อมต่อ กับระบบขนส่งอื่นๆนะครับ ได้แก่ Airport Rail Link และรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะครับ เห็นไฟขบวนรถมาแต่ไกลเลยนะฮะ มาจากฝั่งสายตะวันออกนะครับ สัญญาณมาแล้วครับกำลังนำคานกั้นลงนะฮะ คานกั้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งด้านโน้นนะฝั่งด้านโน้นลงต่อ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังมีรถไฟมานะครับคานกั้นลงเรียบร้อย ขณะนี้เวลา 6:20 น.ขบวนรถสินค้าขบวนที่ 777 ขบวนที่ 777 ต้นทางจากท่าเรือแหลมฉบัง ปลายทางยานรับส่งสินค้าพหลโยธิน ผ่านที่อยู่รถอโศกครับ GA 4529 ผ่านที่หยุดรถอโศกมาแล้วครับขบวน777ครับ ถนนอโศกนะครับ สภาพการจราจรยามเช้านะฮะ ในช่วงเช้าประมาณตี 4 ตี 5นะครับก็มีฝนตกด้วย แล้วก็ MRT นะครับแล้วก็นี่จะเป็นสะพานเชื่อมไปยัง Airport Rail Link นะครับ ซึ่ง Airport Rail Link ก็อยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ สถานีมักกะสันนะฮะ Airport Rail Link สัญญาณดังอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถมานะฮะ โดยขบวนรถที่จะเข้ามานะครับเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่275 275ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทาง ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ จะทำขบวนเข้าสู่ที่หยุดรถอโศกนะตอนนี้ สัญญาณมาแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับลงแล้ว โอ้รถคันสีดำเมื่อกี้ให้ความร่วมมือดีมากนะจอดตั้งแต่คานกั้นยังไม่ลงนะครับสุดยอดเลย เปิดไฟมาแล้วนะนู่น รอคานกั้นฝั่งด้านนี้ลงนะครับ กำลังลงแล้ว ลงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ รถจะมาแล้วก็ยังฝ่ากันอีก โอ้โหนี่นะฮะ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่275 275ไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก J4548 ขบวน 380 หัวหมากนะครับ
ที่นี่สถานีลาดกระบัง ที่นี่สถานีลาดกระบัง
รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ด้วยนะครับ ไปสุวรรณภูมิแล้ว ขบวน 372 จากปราจีนบุรีนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ คันหนึ่งขบวนที่388 388จาก ชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ นี่สถานีรถไฟเปรงนะฮะก็ โรงปูนนะครับ ถึงชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับขบวน 275 นะครับ ถึงชุมทางฉะเชิงเทราแล้วครับ 275 GA 4548เร่งอย่างมันเลยนะฮะ รถธรรมดาขบวนที่ 275 275 ปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ออกจากชุมทางฉะเชิงเทราครับ นี่นะครับถึงแล้วนะสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะครับเดินทางมากับขบวน 275 นะฮะ และเดี๋ยวเราไว้ติดตามนะครับคลิปถัดๆไปที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ เราติดตามกันนะครับว่าจะมีขบวนอะไรให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ